สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพครับมาแล้วนะครับลมหนาวมาแล้ว นะลมหนาวขนาดไหนเราก็ไม่สนใจครับคอพระเครื่องเราสนพระอย่างเดียวจริงไหมครับ <laughs> องค์นี้นะครับเป็นพระผงสุพรรณหน้าหนุ่ม สมบูรณ์แบบมากนะพี่น้องครับเอกลักษณ์ของพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ ก็จะมีช่องง่อนผาออกมาอย่างนี้นี่ครับเป็นช่องง่อนผาออกมา แล้วองค์พระก็จะอยู่ในช่องง่อนผาแบบนี้นะพี่น้องครับใบหน้าของท่านจะชะลูดนะครับ หน้าอกนะครับก็จะชะลูดแบบนี้ มีเส้นคอชัดเจนนะพี่น้องครับหูสองข้างจะเท่ากัน นะฮะแล้วก็แขนจะใหญ่หนาใหญ่นะฮะต่างจากพิมพ์หน้ากลางแล้วก็หน้าแก่นะครับแขนจะเล็กแต่นี่แขนจะหนาใหญ่เลยเห็นไหมครับ หนาใหญ่นะครับนี่ก็หนาแบบงวงช้างลงมาอย่างนี้เลยนะพี่น้องครับ แล้วก็นิ้วโป้งจะตัวถูกเป็นลักษณะรอยทับเหมือนกันนะครับ การวางแขนวางขาชัดเจนนะครับแล้วพระยิ่งมีรอยครูดแบบนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านยิ่งว่าดีนะครับรอยครูดลายนิ้วมือ เอกลักษณ์พื้นจะต้องเป็นพื้นที่ ไม่ใช่เรียบตึงนะพี่น้องครับจะต้องเป็นลักษณะเป็นเม็ดผดอย่างนี้เป็นเม็ดผดนะผิวส้มหรือผิวมะกรูดนะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ลักษณะการวางแขนนะครับเราต้องจดจำเทลาดอย่างนี้เลยนะครับ ก็วางนะครับหน้าตักนะครับ มือขวาวางพาดเข่าเป็นการนั่งแบบปางมารวิชัยนะพี่น้องครับ องค์นี้ถือว่างดงามมากนะครับสมบูรณ์นะสมบูรณ์ทั้งพิมพ์ทรงสมบูรณ์ทั้งเนื้อหาสมบูรณ์ทั้ง ว่านอมฤตนะครับที่ซัดพระก็ยังคงอยู่เห็นไหมครับนี่ครับสมบูรณ์มากเนี่ยองค์นี้ งดงามมากนะพี่น้องที่เคารพนี่ครับ รอยปาดข้าง สมบูรณ์ไหมพี่น้องสมบูรณ์มากๆเลยเห็นไหมครับด้านบนจะเป็นปาดสามเหลี่ยม นะฮะ นี่ครับปาดข้าง โอ้โหสวยมาก นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของการปาดตัดเหมือนกันนะฮะ ด้านหลังนี่สำคัญมากพี่น้องครับเป็นลายนิ้วมือซึ่งเราต้องจดจำให้ได้ลายนิ้วมือเนี่ย ด้านบนจะหยาบลักษณะแบบนี้หยาบใหญ่นะพี่น้องหยาบ ตรงกลางนี่จะเป็นก้นหอยหรือมันนูนขึ้นมาลายนิ้วมือจะไม่ชัดแต่ข้างล่างนี่จะเป็นลายนิ้วมือที่เป็นลักษณะของลายนิ้วมือแบบค่อนข้างที่จะเล็กเห็นไหมครับต่างกันนะครับข้างบนจะหยาบ นะข้างล่าง จะเล็กละเอียดนะครับ เนื้อเกินมาจะต้องแบบเป็นธรรมชาตินะพี่น้องครับเห็นไหมครับเกินเป็นธรรมชาติมากนี่ครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะพี่น้องครับสมบูรณ์สวยงามมากเลย นี่ฮะ หนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกันนะฮะ ผงสุพรรณนะฮะ หน้าหนุ่มนะพี่น้องครับ สีของท่านจะออกเป็นสีแบบไพรแห้งนะครับจะ ไปทางแบบอมน้ำตาลนะอมเหลืองนิดๆนะฮะ นี่ฮะ สวยจริงๆครับ ใครชอบใครศรัทธานะพี่น้องที่เคารพครับก็ จัดได้ครับสมบัติผัดกันชมครับผม